ค่ะส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีก็เช่นเดียวกันนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีค่ะนำนักเรียนและกลุ่มจิตอาสาปกป้องรักษา สร้างฝายชะลอน้ำนะคะเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษาสืบสานพระราชดำริไปยังแหล่งต้นน้ำในผืนป่าห้วยขาแข้งหวังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผืนป่าในช่วงฤดูแล้งนี้ค่ะ นายภูมิบุญแช่มช้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนำคณะนักเรียนโรงเรียนห้วยขาแข้งวิทยาคมและคณะนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการบริหารงานภาครัฐและกฎหมายมหาชนกลุ่มจิตอาสาปกป้องรักษาอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยชาวบ้านและส่วนราชการกว่า 100 คนร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำเฉลิมพระเกียรติสืบสานตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยนำก้อนหินเล็กใหญ่ที่อยู่บริเวณริมธารน้ำวางเป็นแนวกั้นน้ำเพื่อช่วยในการชะลอปริมาณการไหลของน้ำทำให้สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้นานจนกว่าจะผ่านพ้นช่วงฤดูแล้งอีกทั้งยังช่วยสร้างความชุ่มชื้นแก่ผืนดินทำให้ป่าไม้เจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องและเอื้อประโยชน์ต่อสัตว์ป่าภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งพร้อมกับเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับเยาวชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูและรักธรรมชาติอีกด้วย